นี่คือฮุกภาษาไทยที่เข้มข้นน่าติดตามและมี call to action ฝังอยู่ในจุดที่เหมาะสมครับ กลางค่ำคืนที่เงียบงันเสียงกลองยามจากพระบรมมหาราชวังดังสะท้อนท้องฟ้ามืดขณะเดียวกันเอกสารลับจากเรือรัสเซียได้ถูกส่งตรงถึงสยามสิ่งที่อยู่ในม้วนกระดาษนั้นไม่ใช่แค่ข้อตกลงธรรมดาแต่คือเงื่อนไขที่จะเปลี่ยนชะตาประเทศทั้งประเทศ แต่คำถามคือสยามจะเลือกยืนหยัดอย่างอิสระหรือจะถูกลากเข้าสู่เงามืดของมหาอำนาจ และเมื่อหีบไม้เล็กๆที่บรรจุความลับทั้งหมดปรากฏขึ้นทุกฝ่ายต่างต้องการครอบครองมันขุนนางข้าหลวงและแม้กระทั่งชายลึกลับจากรัสเซียใครกันแน่ที่พูดความจริง และหีบนี้จะนำพาสยามไปสู่เกียรติยศหรือหายนะ อยากรู้ความจริงทั้งหมดต้องฟังเรื่องนี้ให้จบ และถ้าอยากติดตามเรื่องราวประวัติศาสตร์ลับที่ไม่เคยถูกเล่าแบบนี้มาก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และคอมเมนต์ไอเดียของคุณไว้เพราะบางทีเรื่องราวถัดไปที่คุณอยากฟังอาจกำลังรอการเปิดเผยอยู่ก็ได้ คุณอยากให้ผมเขียนฮุกหลายแบบ 3-4 เวอร์ชั่นให้เลือกใช้งานได้ตามบรรยากาศของวิดีโอไหมครับ กลางค่ำคืนที่เงียบสงัดในกรุงเทพเสียงกลองยามของราชสำนักดังก้องสะท้อนกับกำแพงเมืองเก่าลมร้อนพัดพากลิ่นแม่น้ำเจ้าพระยามาแตะจิตใจของทหารหนุ่มผู้ยืนเฝ้าประตูพระบรมมหาราชวังเขาไม่รู้เลยว่าคืนนี้จะกลายเป็นคืนที่เรื่องราวความลับระดับราชอาณาจักรเริ่มต้นขึ้น ในห้องโถงใหญ่ที่ประดับด้วยโคมไฟแก้วจากยุโรปพระมหากษัตริย์สยามทรงประทับอยู่ท่ามกลางขุนนางและนายทหารชั้นสูง ทุกสายตาจับจ้องไปยังเอกสารม้วนหนึ่งที่ถูกส่งตรงมาจากเรือรัสเซียซึ่งจอดทอดสมอนิ่งอยู่ในอ่าวไทยม้วนเอกสารนั้นเหมือนพกพาความลับที่อาจกำหนดชะตาของราชอาณาจักร เสียงกรอบแกรบของกระดาษเมื่อถูกคลี่ออกทำให้หัวใจของทุกคนในห้องเต้นแรงกว่าเดิมจารึกเป็นภาษารัสเซียที่ต้องอาศัยล่ามหลวงถอดความทีละประโยค ความเงียบในห้องหนาทึบจนได้ยินเสียงหายใจของแต่ละคนข้อความนั้นเอ่ยถึงการติดต่อทางทหารข้อเสนอที่อาจทำให้สยามแข็งแกร่งขึ้นท่ามกลางมหาอำนาจตะวันตกแต่ในเวลาเดียวกันก็อาจดึงสยามเข้าสู่เงามืดของสงครามโลกที่กำลังก่อตัว ขุนนางผู้ใหญ่คนหนึ่งเอ่ยเสียงต่ำเสียงของเขาสั่นพร่าเหมือนกลัวใครได้ยินถ้าเรารับข้อตกลงนี้อังกฤษกับฝรั่งเศสจะมองเราอย่างไรคำถามนั้นเหมือนคมมีดที่กรีดกลางห้องทุกสายตาหันไปยังพระพักตร์ของพระมหากษัตริย์แต่พระองค์ยังเงียบมิได้ตรัสสักคำคืนวันถัดมาในตรอกเล็กใกล้ Wat Pho ชายลึกลับในชุดตะวันตกนั่งรออยู่ใต้เงาต้นโพเขาสวมหมวกปีกกว้างบดบังดวงตาข้างกายมีหีบไม้ใบเล็กที่มีกุญแจปิดตายข้างในนั้นว่ากันว่ามีเอกสารที่เกี่ยวพันโดยตรงกับความลับของรัสเซียและแผนการที่จะเกิดขึ้นในสยาม ชายหนุ่มทหารผู้เดียวกันจากพระบรมมหาราชวังถูกส่งมาลับๆเพื่อรับหีบนั้นโดยไม่ให้ใครล่วงรู้แสงตะเกียงวับแวมสะท้อนเหงื่อบนหน้าผากของเขามือสั่นเล็กน้อยเมื่อแตะกุญแจที่หีบความเงียบสงัดในตรอกทำให้ทุกเสียงยิ่งทวีความชัดเจนแม้กระทั่งเสียงฝีเท้าแผ่วเบาที่เหมือนกำลังตามมา ทันใดนั้นเสียงนกราตรีกรีดร้องแหวกอากาศชายลึกลับเงยหน้าขึ้นดวงตาคมกริบวาววับในเงามืดและเอ่ยเพียงประโยคเดียวเป็นภาษาไทยสำเนียงแปลกหูว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้างในนี้อาจทำให้สยามสูญเสียทุกสิ่งที่มี หัวใจของทหารหนุ่มเต้นแรงราวจะทะลุออกมาแต่ยังไม่ทันที่เขาจะตอบเสียงฝีเท้าอีกคู่ก็ดังขึ้นจากอีกมุมหนึ่งของตรอกเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเพื่อนแต่เป็นเสียงของคนที่ไม่ควรปรากฏในค่ำคืนนี้ แสงตะเกียงสั่นไหวเหมือนถูกลมพัดทั้งที่อากาศในตรอกเงียบสงัดทหารหนุ่มหันขวับไปทางเสียงฝีเท้านั้นเงาร่างสูงใหญ่ค่อยๆปรากฏขึ้นจากความมืดเป็นชายในชุดขุนนางสยามแต่สายตาแข็งกร้าวและแฝงไปด้วยความลับ เจ้ามาที่นี่ทำไมเสียงเขาดังก้องเหมือนคำสั่งมากกว่าคำถามสายตาของชายลึกลับในชุดตะวันตกหรี่ลงทันทีราวกับรู้ว่าการปรากฏตัวของขุนนางผู้นี้หมายถึงแผนทุกอย่างกำลังถูกจับตามอง ทหารหนุ่มยืนนิ่งเหงื่อเม็ดเล็กผุดเต็มขมับหีบไม้เล็กในมือหนักขึ้นทุกขณะราวกับบรรจุทั้งชะตากรรมของสยามเอาไว้ขุนนางก้าวเข้ามาใกล้เสียงไม้เท้าของเขากระทบพื้นก้อนหินทีละก้าวเสียงนั้นก้องสะท้อนในตรอกแคบเหมือนเสียงกลองศึก หีบนั่นต้องส่งถึงมือพระมหากษัตริย์โดยตรงเขากล่าวช้าๆชัดถ้อยชัดคำแต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยประกายที่บอกว่าเขาเองก็อาจมีความลับซ่อนอยู่ ชายลึกลับหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นเย็นเยือกราวกับมาจากดินแดนไกลโพ้นท่านแน่ใจหรือว่าหีบนี้จะถูกใช้เพื่อปกป้องสยามหรือเพื่อขายสยามให้ผู้ใดสักคน สายตาของทหารหนุ่มสั่นไหวเขาไม่อาจแน่ใจได้ว่าควรเชื่อใครมือของเขากำกุญแจแน่นจนโลหะเย็นบาดฝ่ามือขณะนั้นเองเสียงของยามจากพระบรมมหาราชวังดังแว่วมาแต่ไกลเสียงนั้นเป็นสัญญาณว่าเวลาของการตัดสินใจกำลังหมดลงอย่างรวดเร็ว ขุนนางหันขวับมามองทหารหนุ่มทันทีแววตาแข็งกร้าวแต่แฝงแววเร่งรัดอย่าลืมว่าหากเจ้าทำผิดพลาดแม่น้ำเจ้าพระยาเองจะเป็นพยานในการกลืนกินชื่อเสียงของเจ้าไปตลอดกาล และก่อนที่เขาจะเอ่ยประโยคถัดไปเงามืดอีกเงาหนึ่งก็โผล่ขึ้นจากมุมตรอกเงาที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะปรากฏในค่ำคืนนี้ แสงไฟจากตะเกียงสาดกระทบผนังเก่าเผยให้เห็นเงาใหม่ที่ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆร่างนั้นสวมผ้าสบายเฉียงสีเข้มผมยาวถักเกล้ามวยสูงแบบสตรีชาววังแต่ในมือกลับถือดาบญี่ปุ่นที่สะท้อนประกายวาวภายใต้ความมืด ทหารหนุ่มเบิกตากว้างหัวใจเต้นระส่ำยิ่งกว่าเดิมสตรีผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่นหากคือหนึ่งในนางข้าหลวงคนสนิทของพระมหากษัตริย์ผู้ที่ใครๆคิดว่าไม่มีบทบาทนอกจากในวังแต่การปรากฏตัวของนางในตรอกมืดเช่นนี้บ่งบอกว่ามีสิ่งที่ใหญ่โตและลึกลับกว่าที่คิด ขุนนางชะงักไปครู่หนึ่งแต่แล้วรีบเก็บอาการนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเจ้ากลับวังไปเสียเถิดน้ำเสียงเขาเด็ดขาดแต่สตรีนั้นกลับก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีดวงตาคมของนางสะท้อนประกายบางอย่างที่ทำให้ทั้งทหารหนุ่มและชายลึกลับในชุดตะวันตกต่างเงียบงัน หีบนั้นอย่ามอบให้ผู้ใดทั้งสิ้นนางเอ่ยเสียงหนักแน่นในนั้นมิใช่เพียงสัญญาทางทหารแต่เป็นความจริงที่อาจเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของสยาม สายลมเย็นพัดผ่านตรอกเสียงระฆังจาก Wat Pho ดังคลออยู่เบื้องหลังเหมือนเสียงเตือนภัยลึกลับทหารหนุ่มยืนนิ่งกลางระหว่างทั้งสามฝ่ายหีบไม้ยังคงอยู่ในอ้อมแขนแต่ใจของเขาสั่นสะท้านไปหมดเขารู้แล้วว่าทุกก้าวต่อจากนี้จะชี้ชะตาไม่เพียงแต่ชีวิตของตนเองหากแต่รวมถึงอนาคตของอาณาจักร ชายลึกลับค่อยๆเอื้อมมือมาจับไหล่เขาเบาแต่มั่นคงเจ้าเลือกผิดเพียงครั้งเดียวสยามจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป และในวินาทีนั้นเองเสียงฝีเท้าหนักและรีบเร่งของทหารหลายสิบนายก็ดังขึ้นจากทางปากตรอกใกล้เข้ามาทุกขณะ เสียงเกราะและอาวุธกระทบกันดังก้องมากับฝีเท้าที่เร่งรีบแสงคบเพลิงจากปากตรอกเริ่มส่องลอดเข้ามาเป็นริ้วทหารหนุ่มหันไปมองทันทีใบหน้าของเขาซีดเผือดหัวใจเต้นแรงจนแทบแตกออกจากอก ขุนนางผู้ใหญ่รีบยกมือห้ามอย่าให้ใครรู้ว่าเรามีหีบนี้อยู่น้ำเสียงเด็ดขาดบนความหวาดหวั่นเขามองหน้าทหารหนุ่มด้วยสายตาที่เหมือนจะสั่งเสียไปพร้อมกัน สตรีในชุดสบายเฉียงกลับก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาของนางแข็งกร้าวไม่ความจริงต้องถูกเปิดเผยพระมหากษัตริย์เท่านั้นที่ควรทรงตัดสินไม่ใช่พวกท่านที่เล่นเกมการเมืองลับหลัง เสียงฝีเท้าทหารใกล้เข้ามาเรื่อยๆเสียงตะโกนเป็นคำสั่งดังสะท้อนจากปากตรอกค้นหาทุกซอกทุกมุมอย่าให้ใครหนีไปได้ ชายลึกลับในชุดตะวันตกแค่นหัวเราะต่ำๆเห็นหรือยังสยามกำลังจะกลายเป็นกระดานหมากรุกที่ใครก็ก้าวลงมาเล่นได้ตามใจ ทหารหนุ่มตัวสั่นมืออดหีบไม้แน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นบนแขนเขาหันมองทุกคนที่รายล้อมขุนนางผู้มีอำนาจที่อาจหักหลังได้ทุกเมื่อสตรีชาววังที่ถือความลับเกินกว่าจะจินตนาการและชายต่างชาติที่พูดด้วยถ้อยคำที่เหมือนรู้อนาคตทั้งหมด เสียงฝีเท้าใกล้ถึงมุมตรอกแล้วแสงคบเพลิงวูบสาดเข้ามาแทบจะถึงร่างพวกเขาทหารหนุ่มสูดหายใจแรงครั้งหนึ่งก่อนจะตัดสินใจทำบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ทหารหนุ่มก้าวถอยหลังเพียงก้าวเดียวก่อนจะเงยหน้าขึ้นดวงตาของเขาเปล่งประกายแข็งกร้าวราวกับตัดสินใจแล้วเสี้ยววินาทีนั้นเขายกหีบไม้ขึ้นเหนือศีรษะอย่างแรงราวกับจะทำลายมันให้แตกเป็นเสี่ยง ขุนนางร้องลั่นหยุดจะไม่รู้หรอกว่าข้างในนั้นสำคัญเพียงใดเสียงเขาสั่นด้วยทั้งโกรธและหวาดกลัว สตรีในชุดสบายเฉียงกลับพุ่งเข้ามาใกล้มือจับดาบแน่นทำลายเสียถ้าหากหีบนั้นคือพันธนาการของสยามเราจะไม่ยอมให้ใครใช้มันเป็นเครื่องมืออีก แต่ชายลึกลับในชุดตะวันตกกลับยิ้มมุมปากอย่างเยือกเย็นแววตาเขาส่องวาวในความมืดเจ้าทำลายมันไม่ได้หรอก เพราะสิ่งที่อยู่ในหีบนี้ไม่ใช่แค่เอกสารแต่มันคือกุญแจที่รัสเซียมอบให้เพื่อเปิดประตูที่สยามยังไม่เคยรู้จัก ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าทหารหลายสิบนายก็มาถึงปลายตรอกแสงคบเพลิงสาดตรงเข้ามาเต็มตาเสียงตะโกนดังลั่นนั่นไงจับตัวพวกมันไว้ให้หมด ทหารหนุ่มหายใจแรงหัวใจเขาเต้นทีรัวเหงื่อไหลลงข้างแก้มในมือยังคงถือหีบที่เหมือนหนักขึ้นทุกลมหายใจเสี้ยววินาทีนั้นเขาต้องเลือกจะหนีจะมอบจะทำลายหรือจะเปิดเผยต่อหน้าทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ เสียงทหารใกล้เข้ามาจนแทบจะถึงตัวแล้ว เพียงชั่ววินาทีที่เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาจนแทบจะถึงทหารหนุ่มกำหีบแน่นแล้วตัดสินใจหมุนตัววิ่งเข้าไปในซอกเล็กของตรอกผนังเก่าและเงามืดบังร่างเขาไว้ขุนนางร้องเรียกเสียงหลงขณะที่สตรีในชุดสบายและชายลึกลับหันขวับตามไปพร้อมกัน เสียงคบเพลิงและเกราะเหล็กของทหารหลวงดังสะท้อนทั่วตรอกพวกเขารีบกรูกันเข้ามาเสียงตะโกนก้องค้นหาทุกคนห้ามให้หนีไปได้ไฟจากคบเพลิงสาดไปทั่วเผยให้เห็นผนังชื้นและเงามืดที่ว่างเปล่าแต่ไม่เห็นร่างของทหารหนุ่มผู้ถือหีบ ชายลึกลับหัวเราะเบาๆราวกับทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่เขารู้ล่วงหน้าเด็กคนนั้นเลือกหนทางของตนแล้วเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเย็นเยือก สตรีในชุดสบายเฉียงเม้มปากแน่น นางรู้ดีว่าการหายตัวไปของทหารหนุ่มพร้อมหีบไม้เล็กนั้นคือเงามืดที่อาจเปลี่ยนชะตากรรมของทั้งอาณาจักรหากหีบไปตกอยู่ในมือผิดคนไม่ว่าเป็นชาวสยามเองหรือชาวต่างชาติผลลัพธ์ก็อาจกลายเป็นหายนะ ขุนนางจ้องมองไปยังปลายตรอกที่ว่างเปล่าแววตาเต็มไปด้วยโกรธแค้นและหวาดหวั่นเขากระซิบแผ่วๆกับตนเองเด็กนั่นหากไม่กลับมามอบหีบให้ราชสำนักสยามอาจต้องแลกด้วยเลือด ในเงามืดนอกตรอกทหารหนุ่มยังคงกอดหีบแน่นหัวใจเต้นรัวไม่หยุดเขารู้แล้วว่าทุกฝ่ายทั้งคนของพระมหากษัตริย์ขุนนางผู้ใหญ่ชายลึกลับจากรัสเซียและแม้กระทั่งนางข้าหลวงต่างก็มีเหตุผลของตนเองแต่สิ่งที่เขายังไม่รู้คือความจริงในหีบเล็กๆนี้ซ่อนอะไรอยู่กันแน่ เสียงหายใจของทหารหนุ่มดังแข่งกับฝีเท้าที่วิ่งไปบนหินเก่าเขามุดตัวลอดตรอกเล็กเรื่อยไปจนถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยาแสงจันทร์สะท้อนผิวน้ำระยิบระยับคลื่นเบาๆซัดเข้าฝั่งราวกับเสียงกระซิบที่ไม่มีใครเข้าใจ เขายกหีบขึ้นมามองอีกครั้งเหงื่อหยดลงบนไม้เก่ากลอนเหล็กเย็นเยียบเหมือนมีชีวิตลมหายใจของเขาสั่นเครือความคิดฟุ้งซ่านตีกันในหัวหากเปิดดูตอนนี้ความลับอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตและชะตากรรมของสยามแต่หากเก็บซ่อนไว้ก็ไม่รู้ว่าใครจะล่าเอาไปครอบครอง เสียงเรือแจวของชาวบ้านลอยมาตามสายลมกลบเสียงกลองยามจากพระบรมมหาราชวังที่ดังแผ่วๆอยู่ไกลๆเขามองไปรอบตัวเห็นเพียงความมืดและเงาของเจดีย์ Wat Arun ตระหง่านอยู่ฝั่งตรงข้ามแสงจันทร์สาดลงบนยอดเจดีย์ราวกับเป็นสัญญาณจากฟ้า ทันใดนั้นเสียงแผ่วเบาก็ดังขึ้นข้างหลังเจ้าหนีไม่พ้นหรอกเสียงนั้นเป็นภาษาไทยแต่สำเนียงแปลกหูคล้ายต่างชาติทหารหนุ่มสะดุ้งหันขวับเงาร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ใต้เงาไม้ริมตลิ่งมือข้างหนึ่งถือปืนพกที่ส่องประกายวาววับ เงานั้นก้าวออกมาให้เห็นชัดชายผิวขาวดวงตาสีฟ้าลึกแบบชาวรัสเซียเครื่องแบบทหารต่างแดนถูกคลุมด้วยเสื้อคลุมยาวสีดำเขาก้าวช้าๆเข้ามาใกล้หยุดอยู่ห่างไม่กี่ก้าว หีบนั่นเขาเอ่ยเสียงต่ำมันไม่เคยเป็นของสยามมันเป็นของเรา หัวใจทหารหนุ่มเต้นโครมมือกำหีบแน่นจนเส้นเลือดนูนเขาก้าวถอยหลังจนส้นเท้าแตะขอบน้ำเสี้ยววินาทีนั้นเขาต้องเลือกจะต่อสู้มอบหีบให้ศัตรูหรือโยนมันลงสู่สายน้ำที่ลึกมืดของเจ้าพระยา เสียงคลื่นกระทบตลิ่งดังชัดเจนขึ้นเมื่อทหารหนุ่มถอยจนเกือบตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาดำลึกสะท้อนแสงจันทร์วับวาวเหมือนเชื้อเชิญให้ทุกสิ่งหายไปในห้วงน้ำเย็นเยียบ ชายรัสเซียยกปืนขึ้นช้าๆลำกล้องมุ่งตรงมายังอกของทหารหนุ่มเสียงเขาหนักแน่นแต่ไม่ดังจะมีสองทางเลือกส่งหีบมาหรือให้เลือดเจ้าร่วงลงแม่น้ำแทน ทหารหนุ่มหอบหายใจถี่มือที่กอดหีบสั่นสะท้านแต่สายตายังคงแข็งกร้าวเขาไม่เคยชินกับการถูกคุมคามเช่นนี้แต่ก็รู้ดีว่าเบื้องหลังหีบไม้นี้ไม่ได้เป็นเพียงเอกสารธรรมดาหากคือบางสิ่งที่อาจกำหนดอนาคตของบ้านเมือง ทันใดนั้นเสียงโสดจากน้ำดังขึ้นข้างๆร่างหนึ่งพุ่งขึ้นจากแม่น้ำอย่างเงียบกริบเงาสตรีในชุดสบายเปียกชุ่มน้ำไหลอาบใบหน้าดาบในมือเงาวับสะท้อนจันทร์ นางคือข้าหลวงคนเดิมที่เคยปรากฏในตรอก เจ้าจะไม่ได้มันไปหรอกนางเอ่ยเสียงแข็งดวงตาเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่น ชายรัสเซียหันขวับทันทีปืนเล็งไปที่สตรีแต่ทหารหนุ่มก็ฉวยโอกาสนั้นยกหีบขึ้นเหนือศีรษะร่างของเขาสั่นเทาเมื่อขอบไม้แข็งกระแทกฝ่ามือ หากมันคือสิ่งที่จะทำลายสยามเขาตะโกนลั่นท่ามกลางเสียงคลื่นที่ซัดกระแทกตลิ่งข้าจะโยนมันให้เจ้าพระยากลืนกินเสียเดี๋ยวนี้ ชายรัสเซียเบิกตากว้างเสียงปืนดัง ปัง ก้องสะท้อนกลางคืนแต่ทันทีที่เสียงกระสุนแหวกอากาศร่างทหารหนุ่มก็ขยับมือแรงสุดกำลังหีบไม้หลุดจากอ้อมแขนลอยโค้งขึ้นเหนือแสงจันทร์ก่อนจะตกลงสู่สายน้ำมืดดำพร้อมเสียงกระแทกดังสนั่น เสียงน้ำแตกกระจายก้องไปทั่วลำแม่น้ำเศษคลื่นกระเซ็นขึ้นเปียกเสื้อผ้าของทุกคนร่างทหารหนุ่มเซถอยหลังไปหนึ่งก้าวมือจับแผลเลือดซึมจากแขนที่ถูกเฉี่ยวด้วยกระสุนดวงตาเขายังจับจ้องไปยังสายน้ำที่กลืนหีบไม้หายไปในความมืด ชายรัสเซียคำรามลั่นดวงตาสีฟ้าลุกวาวด้วยโทสะเจ้าไม่รู้ตัวเลยว่าทำอะไรลงไปหีบนั้นคือสัญญาที่จักรวรรดิฝากไว้เจ้าพระยาไม่มีสิทธิ์กลืนมันไปเขาก้าวพรวดไปที่ขอบน้ำเหมือนจะกระโจนลงไปตามหาแต่สตรีในชุดสบายเฉียงก้าวขวางดาบในมือชี้ตรงที่อกของเขา สัญญาของพวกเจ้ามีได้ผูกพันสยาม นางกล่าวเสียงเย็นเฉียบสิ่งที่เจ้าพยายามจะยัดเยียดให้เราคือพันธนาการไม่ใช่ความร่วมมือ ทหารหนุ่มยืนนิ่งเหงื่อผสมเลือดไหลลงข้างแก้มหัวใจเขาเต้นแรงแต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยไฟที่ไม่เคยมีมาก่อนเขารู้ว่าการโยนหีบลงไปในแม่น้ำไม่ใช่การจบเรื่องแต่เป็นการเปิดม่านใหม่ม่านที่เต็มไปด้วยอันตรายจากทุกทิศ ทันใดนั้นแสงคบเพลิงจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นตามริมตลิ่งเสียงกลองศึกดังจากเรือหลวงที่ลอยกลางเจ้าพระยาธงชาติสยามโบกสะบัดรับลมกลางคืนและเสียงประกาศหนักแน่นจากทหารหลวงก็ดังก้อง ทุกคนหยุดอยู่กับที่ใครก็ตามที่คิดปิดบังสิ่งของของราชสำนักจะถูกพาไปเฝ้าพระมหากษัตริย์ทันที แสงไฟสาดเข้ามาเผยให้เห็นทั้งชายรัสเซียสตรีข้าหลวงและทหารหนุ่มที่ยืนอยู่ขอบน้ำท่ามกลางสายตาทหารหลวงนับสิบที่เล็งหอกและปืนใส่ทุกคนความเงียบกดดันคลี่คลุมลงอีกครั้ง ทหารหนุ่มกัดฟันแน่นเลือดไหลซึมลงแขนเขารู้ว่าทุกคำพูดต่อจากนี้อาจชี้ชะตาชีวิตตนเองและความลับทั้งหมดที่เจ้าพระยากลืนลงไป สายลมกลางคืนพัดแรงขึ้นจนผิวน้ำเจ้าพระยาเป็นระลอกคลื่นแสงจันทร์สะท้อนกับเกล็ดคลื่นเหมือนประกายเงินลอยไปทั่วทั้งทหารหนุ่มสตรีในชุดสบายและชายรัสเซียยังคงยืนนิ่งท่ามกลางวงล้อมของทหารหลวง นายทัพหลวงผู้ควบคุมการค้นหาก้าวออกมาข้างหน้าดวงตาคมกริบจ้องตรงไปยังทหารหนุ่มที่เลือดซึมเปื้อนแขนเจ้าคือผู้ถือครองหีบไม้มันอยู่ที่ไหน ทหารหนุ่มสูดลมหายใจลึกเขาเงยหน้ามองไปยังเจดีย์ Wat Arun ที่ตระหง่านกลางเงาจันทร์ก่อนจะเอ่ยเสียงหนักแน่นข้าโยนมันลงแม่น้ำแล้วไม่มีใครได้มันอีกต่อไป เสียงฮือฮาแผ่วๆดังขึ้นจากเหล่าทหารทุกสายตาหันไปยังแม่น้ำมืดลึกที่เงียบสงัดราวกับซ่อนความลับไว้ใต้ผืนน้ำชายรัสเซียกำหมัดแน่นสีหน้าเต็มไปด้วยโกรธเกรี้ยวแต่เขาไม่อาจทำอะไรได้อีกทหารหลวงหลายสิบนายเล็งปืนตรงมาที่เขา สตรีข้าหลวงยืนนิ่งดวงตานางจับจ้องทหารหนุ่มด้วยแววที่ผสมทั้งชื่นชมและเศร้าลึกๆนางรู้ดีว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตของเขาแต่ยังอาจเขียนเส้นทางใหม่ให้แก่สยาม นายทัพหลวงพยักหน้าเบาๆเช่นนั้นเจ้าจะต้องอธิบายทุกสิ่งต่อพระพักตร์พระมหากษัตริย์ด้วยตนเอง แสงคบเพลิงส่องประกายบนผิวน้ำเสียงฝีพายจากเรือหลวงดังชัดขึ้นใกล้เข้ามาท้องฟ้าเริ่มมีแสงเงินระยับของอรุณรุ่งที่กำลังมาเยือน ทหารหนุ่มยืนนิ่งแม้แขนจะเต็มไปด้วยเลือดและความเจ็บปวดแต่ในดวงตากลับสว่างขึ้นราวกับเขาเพิ่งเลือกเส้นทางที่แท้จริงของตนเองสายน้ำเจ้าพระยายังคงไหลอย่างไม่รู้จบกลืนกินหีบไม้เล็กๆนั้นไว้ใต้ความลับอันไม่มีวันถูกเปิดเผย และเรื่องราวการติดต่อระหว่างราชสยามกับรัสเซียก็เหลือเพียงเสียงคลื่นและสายลมที่พัดพาไปกับประวัติศาสตร์